สวัสดีตอนเช้าค่ะ FC เมื่อคืนมาถึงเขาค้อมืดนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเท่าไหร่ โอ้ยอากาศดี ดูบ้านป้าแจกสวยไหม ทำจากไม้สักนะข้างหลังเลย เอ๊ะ แล้วรองเท้าเราอยู่ไหนอะ อ้าวเราอยู่ในบ้าน FC ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ คือตอนนี้มองไปไม่เห็นอะไรแล้วนะ เดิมอันนี้เป็นบ้านหลังแรกที่มาแล้วสร้างป๊าป๊าสร้างแล้วก็อยู่ที่นี่ แล้วก็ค่อยๆทำ ตอนนี้ก็เป็น เดิมเคยเป็นห้องพัก แต่ว่าตอนนี้ใช้เป็นที่เก็บพวกเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ วัสดุอุปกรณ์การปูที่นอนนะคะ อันนี้ก็คือบ้านป้าแจะที่ต่อเติมขึ้นมาจากศาลาเดิมแล้วเราก็เอาไม้มาทำ ก็ เวลาเรามาชอบนอนบ้านหลังนี้ แต่ต้นไม้ค่อนข้างจะรกไปหน่อย <laughs> เสร็จแล้ว ร้อน มารีทำไมทำหน้างั้นล่ะไม่สู้แดดเลย <laughs> เข้ามาให้ไว ร้อน เดี๋ยวขึ้นไปหาเพื่อนเพื่อนปูข้างบนกันนะคะ จะ11 โมงแล้วจ้า ไม่รู้พ่อกับแม่หิวยังเนี่ย หิวแย่แล้วป่ะเนี่ย ขึ้นข้างบนดีกว่า นี่บรรยากาศรอบๆที่พัก ขึ้นไปข้างบนตรงโน้นเดินขึ้นไปตามบันไดจะมีเป็นศาลาเอาไว้ชมพระอาทิตย์ขึ้นได้นะคะ นี่บริเวณด้านบนรีสอร์ทก็จะมีบ้านตรงนี้เป็นสองหลังเป็นบ้านห้องแอร์ สองหลัง แล้วตรงนู้นเคยเป็นร้านอาหาร แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ ปิดปรับปรุงอยู่ เพราะว่าโหยตั้งแต่นั้นกี่ขวบอะทำไว้อะ หลายสิบปีแล้วเนาะมันก็โทรมสู้รีสอร์ทใหม่ๆไม่ได้ ฉะนั้นก็เลยปิดปรับปรุงไว้ก่อนนะคะ แต่ที่นี่ก็คือจะต้นไม้ค่อนข้างใหญ่มาก ใหญ่ฟุด อันนี้ในหุบที่เขาก็จะทำข้าวไร่นะคะ
หุบเขา
คนที่ดูแลที่รีสอร์ทให้อยู่ ดูแลที่ไร่ให้อยู่เขาก็จะแบบเป็นม้งเนาะเขาก็จะทำเกษตรที่สูงไม่เกษตรที่สูงเพราะว่ามันสูง เราตื่นเช้าแล้วก็มาหาอะไรก่อน Coffee เดี๋ยว coffee เดี๋ยวจะขอไปเดิน Export Shop แป๊บหนึ่งที่นี่ชอบมีเสื้อตัวใหญ่ๆ ในราคาไม่แรงนะคะ ตัวละไม่ถึง100บางทีก็มี
วันนี้สวย
50 นะจ๊ะ
ทำไมอะ ขาสั้น
สวย 50 ก็คือสวยพิเศษ ถ้าสวยปกติสวย 35 บาท ได้กาแฟแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเอากับข้าวที่เราสั่งกันไว้นะคะ ที่ร้านลาบลุงหวัง ว่าน่าจะมีคนหิวใกล้ตายอยู่ที่รีสอร์ท
หนูก็หิว
หนูก็หิว ร้อนว่ะ
นอนรออยู่วะซักผ้านานจังวะ
ทำไมอ่ะ
หิว <laughs> ร้อนท้องร้อง
ก็ทำไมไม่เดินออกมาตาม ดูสิคนเรา FC
ก็กะว่าถ้าเสร็จเดี๋ยวก็มาแหละ
หิวแทนที่จะเดินออกมาบอกดันนอนรอ อร่อยไหมจ๊ะ โอ้ยดูสิ FC โดนสะบัดบ๊อบใส่อ่ะ
เธอใส่ด้วย แกงหวานหลานเธอใส่ด้วย
เดินมาแล้วนี่เองนะ น้องไหนอ่ะลง YouTube มาดูหน่อยแบบ
จะดูแล้วใช่ไหม
จะดูขึ้นมาเลย
อันนี้ไปทางไหน
รอนิดนึงนะคะ YouTube เพราะว่าพอดีเน็ตไม่ดีอัพไม่ขึ้น <laughs> อัพไม่ขึ้นนาที เดี๋ยวนัทกำลังจะออกไปดูก่อนว่าที่ข้างล่างมีตัวปืนฉีดน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวจะทาสีให้ศาลพระภูมิใหม่สวยดี แล้วก็จะออกไปดูว่า ร้านวัสดุก่อสร้างเปิดไหมวันนี้ ก็ถ้าเปิดจะได้ซื้อพวกแปรงแล้วก็อาจจะต้องซื้อสี อยากจะทาสีทองเพิ่มนะคะ เพราะว่าศาลพระภูมิสีทองท่านซีดมากแล้ว อยากไหนๆก็มามีเวลา ยังไม่ได้ไปไหนวันนี้ไม่ได้ไปธุระไปพรุ่งนี้ จะได้มีเวลาแบบบูรณะท่านให้สวยงามหน่อยอะไรแบบนี้ ร้านนี้ยังไม่มีสีแล้วก็เอาพวกอุปกรณ์ใช้สำหรับปัดสีเดิมออก แล้วก็ทาสีใหม่มาก่อนเดี๋ยวไปซื้อสีร้านอาม่าร้านอาม่าเขาค้อน่าจะมีร้านใหญ่นี่วันนี้ก็เลิกงามยามดีมีเวลานะคะ ว่าจะ ปัดเงาปัดสีเก่าออก แล้วก็จะทาศาลพระภูมิเอาของถวายที่เก่าๆออกนะคะ เดี๋ยวไปหาของใหม่มาถวายท่านนะ เป็นศาลพระภูมิที่สวยสง่ามากจริงๆแล้วนะ
นี่ชวนมาเที่ยวหรือหลอกมาทำงานก็ไม่รู้
เอาไปทั้งถังโยนทิ้งยังไงอะ
สรุปจะไม่อาบน้ำเดี๋ยวก็ได้อาบ
เอ้ยนั่นแหละ เนี่ยมันน้ำไหล
เด็กขยัน
เย็นชุ่มฉ่ำ
มีเม่น
ที่เขามีเม่นด้วยนี่
ดู โอ้โหปักกางเกงด้วย นี่ปักหน้าแข้ง
ภาพอาจจะมีการ น่ากลัวนิดหน่อยนะคะ FC ถ้ากลัวก็อย่าดู
มันหักคาเหรอ
เปล่านี่ไงบีบให้เลือดออก
อ๋อมีเลือดโอเค
ไม่จ๊ะ
อันนี้ลึกอะ เจ็บไหม
หมดยังอ่ะดูสิ
หมดแล้ว
เลือดออกไหม โอเคหมดแล้วนะ มีติดที่ไหนปะกางเกง
ดูตามกางเกงอะ
เสื้อหน้ามีไหมที่หน้า
ไม่มี
หน้าพอดีไม่เข้านะคะเพราะหน้าด้านมาก ที่ตัวมีไหม
ไม่มีเอาเลิก
ไม่มีเอาไปล้างหู อากาศดีฝนตกนะคะ FC เนี่ยอยู่เขาค้อไม่เคยร้อนเลยเอาจริงนะ ถ้าแดดร้อนก็คือแบบนั่งในร่มก็จะลมเย็นตลอด ดูคุณมารีเขานั่ง <laughs> คุยกับพ่อน้องมน ศาลก็ยังล้างไม่เสร็จเพราะว่าฝนตกแต่ว่าขัดสีตรงฐานออกนิดหน่อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเอาคราวหน้าเอาปืนฉีดน้ำและน้ำถูมาฉีดตะไคร่ตรงนี้ออกก็จะทาสีใหม่แล้วก็ซ่อมตรงไหนที่หักบำรุงจะบำรุงรักษาหน่อย สวย ไป ต่อได้เพื่อนๆน้องปูแยกย้ายกันกลับแล้วนะคะหลังจากที่ชวนมาเที่ยวแต่กลายเป็น
มาให้ช่วยขัดศาล
ช่วยให้ขัดศาลพระภูมิสุดฤทธิ์เลยนะคุณแม่ด้วยน่ารักเชียว เดี๋ยวน้องปูอยากไปดูที่เที่ยวใหม่ๆก็พี่ปอเพิ่งแนะนำมาว่ามีที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะอยู่ไม่ไกลมากเดี๋ยวเราจะไปดูว่า มันจะสวยไหมแต่ว่าอาจจะให้ปูเดินขึ้นไปคนเดียวนะเพราะมันเป็นที่มันเป็นใสๆแล้วก็มองข้างล่างอะกลัว
ถ้างั้น
กำลังรอครูมะลิอยู่นะคะ นี่เรามีราชรถมาเกยถึงที่เลย มีคนมาต้อนรับอย่างดีเชิญขึ้นรถค่ะ ทำไมต้องนั่งแถวนี้
ก็ไม่รู้
แดดก็จะร้อนนิดหน่อย แต่มันก็โอเคนะ
คือมันไม่ได้ร้อนมากเพราะมันเย็นแล้วอะ
ใช่
มันตอนเย็นแล้ว
คือตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหน้าร้อนแล้วนะคะแดดก็เลยตกช้านิดรอบๆนะ นี่อ๋อตอนนี้จะเป็นร้านอาหารแบบนี้เหรอ มีห้องน้ำ มีพุ่มหญ้าสี ก็คือเรายังไงเราก็ต้องนั่งรถเข้ามาเพราะเขาบังคับ
อืม ใช่เขาจัดไว้ให้
ขายตั๋ว ข้างหน้าก็จะมีร้านกาแฟ มีที่นั่งรอรถ นู่นตรงนู้นนะคะก็คือที่เราจะไปกัน อันนี้เราจะเดินกันไหวหรือเปล่า
ไหวทำไมอะ
มันสูงนะ
หนูว่าไหวอะพี่ไหวไหมอะ
ฮะ แต่ถ้าขึ้นข้างบนน่ะ มันจะแข็งแรงพอหรือเปล่าอ่ะไปดูก่อนแล้วกันอุ้ยอย่าลื่น <laughs> เดี๋ยวพี่เล่นทำมารีนรอข้างล่างแล้วกัน
ขาด
ฮะ
ขาด
ค่ะ ก็ รักแหละดูออก
เราจะไม่โกหกกันไง
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ทุกคนเหนื่อย ฟับ เหนื่อยไหม
แต่มันมองได้กว้างมาก
ใช่แล้วก็ถ่ายรูปได้สวยมากเดี๋ยวถ่ายแบบ แพนรอบๆอย่างนี้ให้ดูก่อนรอบหนึ่ง ก็คือจะเห็นวิวผาซ่อนแก้วนิดหน่อย แล้วก็เห็น <laughs> หอบแรงมากแม่ นี่คือวิว360องศานะคะมาริ มองกล้อง ยิ้ม พี่นัทหอบแรงมากเลยพี่นัทจะใส่อะไรนะ ใส่เสียงตรงนี้ไปแล้วกันนะ เอาจริงว่ามันก็งั้นแหละตีถ้าคนไม่กลัว สวยปะ ฮะ โอเคพอใจ ได้มาเที่ยวทริปนี้
โอเค
โอเคแล้วได้ขัดศาลพระภูมิ
<laughs> อ้าวน้องน้องยิ้มยังถูกใจ
เออสนุก
ถ้าขัดใหม่ให้บอกด้วย
นี่มีการแบบว่านัดกันล่วงหน้านะ เนี่ยมุมเนี้ยมุมเนี้ย
อ่ะวิดีโอ
เอาเฮ้ยถ่ายวิดีโออ่ะไหนไหนไหนถ่ายหมุนรอบ
หมุน
อย่าหมุนเยอะกลัวอ้ายเหยียบดาว เฉยๆกลัวค่ะเป็นแพนิค อันนู้นก็สวย
เนี่ยดูดี
อย่าลืมมาเที่ยวนะสวยไหม
ก็มองไปก็โอเคที่ถ่ายรูปเมื่อกี้ก็มองไปก็มันก็สวยแหละ สีสันสดใส
ที่ฉันชอบใช้
แค่มีบ่อเนี่ยยังไม่เสร็จ
แต่ขึ้นมาก็คือลมเย็นดีนะคะดูพี่ๆดูพี่ๆเขาเดินกันนะคะ
แต่ต้อง
มีความกลัวนิดหน่อย
แต่ต้องมาตอนเย็นๆนะ
ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวนะคะที่เป็น
แต่ต้องมาตอนเย็นๆ อีกมือหนึ่งถือไอ้เนี่ย
อ๋อเหรอเอาถ่ายไว้ด้วยเมื่อกี้ละโดนแล้วมะลิ ไหนลองโล้ชิงช้าที่แต่อย่าตกมาข้างหลังนะหัวเราะอย่างเดียวนะ เหมือนเด็กน้อยเห็นชิงช้าไม่ได้ ดูแหมไป หิวข้าว
เดี๋ยวถ้าลงก็
เดี๋ยวพี่ไปเก็บเอง ถ้าพี่เล่นชิงช้าบ้างได้ไหม ทำอะไรอะ ฮะ
ดอกนี้สวย
ดอกนี้สวยแต่มันติดแขนเสื้อไหม
ไม่รู้
ยิ้มดีๆยิ้มดีๆหน่อยมันไม่ธรรมชาติมันแข็งมะลิยิ้มดีๆ
เอ้า
อะไร ถ่ายวิดีโออยู่จ้ะ <laughs> โดนแกล้ง <laughs> ไป สรุปว่าพอมาหลบลงมาจากข้างบนแล้วลงมาตรงนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นดีเฮ้ยโชว์อะไรเล่าตัดออก
เอาเต่าผึ่งลม
อ๋อ ที่เปิดคือเอาเต่าผึ่งลม
จักเปียก
รีวิวหน่อยมาแล้วเป็นไงคะ10 เต็มให้
มันเฉยอะ
เฉยนะอ่ะงั้นไปกินข้าวจะได้ไม่เฉยไป มีมูลค่า 20 บาทแลกน้ำเปล่าฟรีหรือว่าเป็นส่วนลดเครื่องดื่มในคาเฟ่สกายวอล์กได้นะคะ นั่งรถ มีรถมาส่งนะคะตอนนี้ ถึงแล้วลงได้
แล้ว
ไปกินข้าว ในระหว่างที่เรานั่งรถกำลังจะมาขึ้นรถนั้นก็มีน้องแอบส่งรูปเราสองคนไปให้เพื่อนดูนะคะคาดว่าน่าจะถามว่าใช่หรือเปล่านะใช่หรือเปล่าใช่พ่อกิฟกับแม่นัทหรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่คนชอบสับสนไงก็เลยแซวๆน้องน่าจะมาเที่ยวแหละ ไปทานข้าวที่ชื่อร้านอะไรลืมทุกทีเลยลาลาดูมดูดูดูมอะไร
ไอตัวแสบ
ไหน
หมดสภาพ
โอ้ตาย FC ดูค่ะ คนที่ช่วยล้างสารนะคะ คุณอมยิ้มค่ะ เรียบร้อย
โอ้ตัวแสบโอ้ย ตัวแสบหมดสภาพท่าทางจะเหนื่อยจัด
ขำ เอาเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่รู้เราก็ขัดกันมาหลายชั่วโมงอยู่นะ
อืม
ใช่ไหม
แต่เป็นเด็กที่แบบ ขยันอะ เออ
ดีแหละน้องอยู่เฉยๆน้องคงเบื่อเพราะเล่นแต่โทรศัพท์ไง
อืม แล้วพอแบบว่าตอนแรกชวนก็ไม่เอาเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวนี้เล่นไปเล่นมาสนุกมีเพื่อนเล่นไง
เดี๋ยวไม่เปียกเล่นไปเล่นมาตอนแรกแบบเดี๋ยวเปียกตอนหลังเป็นไงเดี๋ยวไม่เปียก
เดี๋ยวไม่เปียก
นั่นแหละ ความเป็นเด็กนะมัน่ก็สนุกแหละ
ไม ถ้าจะให้เด็กทำอะไรอ่ะเราต้องเล่นด้วยแล้วคือทำให้เขาสนุกอ่ะเขาจะอยากทำ
ใช่ใช่
ถ้ามันอะไรที่น่าเบื่อที่แบบว่าอันเนี้ยเขาก็จะไม่ทำอ่ะถ้าเราไม่เล่นด้วยสั่งให้เขาทำอย่างเดียวเงี้ย
เอาดื่มน้ำอีกไหม ในแก้วน้ำหนูมีน้ำแข็งปะ
อืม
มีจิ้งจกหรือเปล่าตรวจดูยัง
ไม่มี กินแล้ว
ไม่คือเมื่อคืนพี่อุดทิชชู่ไว้ให้แหละแต่ก็แค่กลัวจะเล็ดลอดเข้าไปได้
ไม่มี
เดี๋ยวประวัติศาสตร์จิ้งจกซ้ำรอย
ไม่ได้
น่าจะเป็นต้นอาจจะเปิ้ลนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือต้นเมเปิล เมก็คืออาจจะ เนาะ นี่แสงกำลังสวยเลย ยังไม่ได้ล็อกรถลืม
เอออยู่นี่ อันนั้นพวงอะไรอ่ะ
อันนั้นไฟไม่ขีดไฟ ปะ เขามีการตัดแต่ง หรือมันตาย
ไม่ได้ตายแตกใหม่เนี่ย
อ๋อตัดแต่งโอเค นี่ร้านน่ารักมาก อย่าลืมแวะมานะคะ ถ้ามาเขาค้อ นี่ค่ะคุณมาลีร้านนี้น่ารักเนาะคราวที่แล้วมาก็น่ารัก คุณมาลีอยากกินอะไรสั่งโลดล่ะ สั่งเสร็จ เราก็ไปถ่ายรูปเล่นกันเถอะ
ไปอันนู้นก่อนอันนู้นก่อน
มาก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปคู่ สมมติพี่นัทนั่งแล้วกันนะ นะ
ฮะ
สมมติพี่นัทนั่งอยู่ตรงข้าง
ไม่ยืนอย่างนี้
ไหล ไปกินน้ำกันหิวน้ำ เดินเหมือนจะไปเสิร์ฟตะกร้อนะฮะ <laughs> อันนี้เรียกว่าท่าเดินอ้อมต้นขาตัวเอง เฮ้ยมันบดเรามาแล้ว รับประทานมันบดกันเถอะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจร้ายจะจิ้มมันแล้วเหรอ กินเลย
หิว
อ่ะหิวก็กินเลย อ่ะงาม งำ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 เป็นไงรสชาติอร่อยกว่าพี่นัททำไหม พี่นัทไม่เคยทำ วันนี้หาใครอะหาเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่
อ่า อ่า
ไปร้องได้ไงวะ
อัพแอร์
สงสัยร้องอยู่ในรูเสาอะ
เสียงกล้องใช่เหมือนอีเขียดโอ่งเมื่อวานอะ เดี๋ยววันนี้ดูที่ยังร้องในโอ่งหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเราไปดู
อร่อยไหมจ๊ะ เรียบแปร่โอเคเหลือผักนิดหน่อยแต่กินไม่ไหวเยอะจริงๆใส่ถุงไปกินบ้าน
ตอนแรกพัทยาเหมือนจะดูอะไรเพิ่มดีนะที่ยั้งไม่ทัน
<laughs> ไม่งั้นโดนอีกแล
โอ้โหก้ลับอีกแน่นอน
ว ที่ยามค่ำคืนสวยไหมจ๊ะ สวยอีกแบบเนาะมีไฟ เดี๋ยวปูนัทลัดทุ่ง EP นี้ขอลาไปก่อนนะ อ้าวทำท่างงทำไมต้องทำอะไร
ก็เมื่อกี้ bye bye ไปแล้ว
เอาใหม่ไง อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
ขอกราบขอบคุณกราบกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะคะอย่าลืมติดตามชม EP หน้านะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แอปแอร์